สวัสดีครับ วันนี้จะมาเขียนโปรแกรมภาษา C# ด้วยโปรแกรม Microsoft Visual Studio 2010 นะครับ และโปรแกรมที่เราจะเขียนในวันนี้ก็คือโปรแกรม Tictactoe หรือโปรแกรม XO ที่เราเรียกกันนั่นเองนะครับ โปรแกรม XO ก็เป็นโปรแกรมกระดานที่นิยมเล่นกันพอสมควรนะครับ ก็จะใช้ผู้เล่น 2 คนนะครับ โดยวิธีชนะก็คือให้เรียง 3 ตัวในแนวไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวนอน แนวตั้ง หรือแนวทะแยง ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วน User Interface นี้ก็เราจะใช้ Button นะครับ 9 ปุ่มนี้เราใช้ Button ก็ลาก Button มันได้เลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะตั้งชื่อว่าเป็นเซลล์แล้วกันครับ เริ่มจากเซลล์ 1 เซลล์ 2 ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงเซลล์ 9 นะครับ ในส่วนข้างล่างนี้ก็จะใช้ Label ธรรมดาเลยครับ เป็น Scoreboard ก็มี X กับ O นะครับ ค่า default ให้เป็น 0 ก็ใช้ Label เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ใช้ Group Box นะครับ ชื่อว่า Scoreboard ส่วนตรงนี้จะเป็น output ที่เวลาคลิกแล้ว สมมุติ O คลิกก็จะขึ้นว่า O turn X คลิกก็ขึ้นว่า X turn นะครับ ก็ให้ค่า default ตั้งเป็น O turn ไว้นะครับ แล้วส่วนนี้เป็นปุ่ม reset ในกรณีที่ scoreboard อาจจะขึ้นเป็น 5-3 แล้วเราอาจจะเริ่มเล่นใหม่นะครับ ก็กด reset ได้เลยครับ ก็จะ scoreboard ก็จะมาเริ่มที่ 00 ใหม่นะครับ ทีนี้เราจะมาเขียนโค้ดกันนะครับ ก็การที่จะเขียนโค้ดเราก็ต้องสร้างคลาสขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับ โดยการคลิกขวาเลือกที่ add และเลือกที่ new item นะครับ เลือกแบบคลาสแล้วก็ตั้งชื่อได้เลยนะครับ แต่ในกรณีนี้ผมสร้างไว้แล้ว ชื่อ AI Tic Tac Toe นะครับ เพราะว่าถ้าเริ่มเขียนใหม่ก็คงจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เพราะว่าโค้ดยาวเหมือนกันครับ ก็ส่วนนี้ก็เป็นการประกาศตัวแปรครับผม นี่ก็จะเป็นประกาศตัวแปรแบบ enum นะครับ ที่เราได้เรียนไปแล้ว ก็ enum หรือที่ย่อมาจาก enumerator นะครับ enum ก็คือมันสิ่งที่ระบุเองครับว่า ความจริงแล้วตัวแปรแบบ enum นั้นก็คือตัวแปรประเภท integer ที่มีการตั้งชื่อเฉพาะขึ้นมาเพื่อใช้เรียกแทนตัวเลขนะครับ อย่างเช่นก็คือ เช่น enum เก็บชื่อวันทั้ง 7 ในรอบ 1 สัปดาห์ ซึ่งก็คือ Sunday Monday Tuesday ประมาณนี้ครับ สร้างขึ้นมาเลยใช้ enum เก็บ แต่ตัวแรกจะเป็นค่า 0 นะครับ เริ่มนับไปอย่างวันมี 7 วันใช่ไหมครับ ก็จะเริ่มนับ 0 1 2 3 4 5 6 นะครับ แต่นี้ประกาศ 3 ตัวจะเป็น XOS ก็คือ 0 1 2 นั่นเองครับ ก็อันนี้ก็ประกาศ turn มันเป็นแบบ player นะครับ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อันนี้จะเป็นการประกาศบอร์ดคือกระดานที่เล่นนะครับว่าถ้าใช้ loop for วน 9 รอบ คือถ้ายังไม่ถึงยังเล่นการไม่ครบ 9 ตัวก็ให้วนลูปไปเรื่อยๆครับก็ถ้าครบ 9 ตัวก็ให้ถึงจบเกมให้ครับนี่ก็จะเป็นการประกาศฟังก์ชัน getAttack เป็นแบบ player นะครับ ให้ return ค่า turn กลับไปอันนี้ก็จะเป็นประกาศแบบบูลีนนะครับ ก็จะคือค่า true และ false นั่นเองที่เราได้เรียนมาแล้วนะครับ ก็จะตั้งชื่อว่า has winner ก็คือกรณีที่จะชนะก็คือที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ ก็กรณีจะชนะก็จะมี 3 แบบ แบบแรกก็คือแนวทะแยงนะครับ แบบที่2เช็ค horizontal ก็คือแปลตรงตัวก็คือเช็คแนวนอนก็คือแนวนอนนั่นเองครับเช็ค vertical ก็คือแนวตั้งนะครับ ก็ถ้าเกิดตรงตามนี้ก็ return true นะครับ แต่อันนี้จะเป็นในกรณีที่เสมอนะครับ คือไม่มีใครจบแบบเรียงแบบในกรณีนั้นได้เลย ผลก็จะเป็นเสมอแล้วก็มาใส่โค้ดให้มันนะครับ เรามาเริ่มที่ แนวทะแยงกันก่อนนะครับเขียนโค้ดให้มันโดยใช้ if นะครับ ก็ใช้ ถ้า temp board ที่0เปรียบเทียบค่านะครับ ใช้เท่ากับ 2 ตัวนี้ก็คือ เปรียบเทียบค่า temp board 0กับ temp board 4และ temp board 0กับ temp board 8นะครับ ก็อันนี้ก็คือ ถ้าเรียงแบบ 0 4 8 ก็คือ บนบอร์ดมี 9 ตำแหน่งใช่ไหมครับ เราเริ่มนับจาก 0 1 2 จากซ้ายไปขวาลงมา บรรทัดแรกจะเป็น 0 1 2บรรทัด2ก็จะเป็น 3 4 5บรรทัดสุดท้ายก็จะเป็น 6 7 8 นะครับ ก็ทะแยงอันนี้ก็จะเป็นจะทะแยงจากซ้ายไปขวานะครับ ส่วน 2 4 6 นี้จะเป็นการทะแยงจากขวาลงมาซ้ายนะครับ ก็ถ้าไม่ใช่ตอนนี้ก็ return false ไปนะครับ ทีนี้ มาเช็คแบบแนวนอนคือเช็ค horizontal นะครับ ก็ ใส่โค้ดให้มัน ก็คือแนวนอน ในกรณีแนวนอนก็จะมี 3 แบบคือ 3 บรรทัดนั่นเองครับ คือแถวบนสุดก็คือเรียง 0 1 2 แถวกลางก็จะเรียง 3 4 5 แถวล่างสุดก็จะเรียง 6 7 8 นะครับ อันนี้มา เช็คแนวตั้งนะครับ ก็จะเรียงจาก บนลงล่างนะครับ ก็ 3 แถวเช่นกัน ก็อันแรกก็ 0 3 6 อันที่ 2 ก็จะเป็น 1 4 7 อันที่ 3 ก็ 2 5 8 นะครับ ต่อมานะครับเราจะมาใส่โค้ด ให้กับหน้าฟอร์มกันนะครับ เราจะมาใส่ให้ ที่ form load นะครับ ก็วิธีการใส่ที่ form load form load ก็คือในกรณีที่เรา รันโปรแกรมขึ้นมา รันฟอร์มนั้นขึ้นมานะครับ มันก็คือ form load แล้วก็ใส่โค้ดที่ form load เลยนะครับ ก็ในกรณีที่รันโปรแกรมขึ้นมาเราใส่ loop ใส่ message box show ขึ้นมาว่า do you want to attack first ก็ถามว่าคุณต้องการเล่นก่อนใช่ไหม ในกรณีนี้คือค่า default จะเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ก็ถ้าตอบ yes ก็จะคือให้ O เริ่มก่อน นะถ้าเกิดตอบ no ก็จะเป็น x เริ่มก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนของปุ่ม reset นะครับ ก็ถ้าเรากด reset มันก็จะถามใส่ if มันจะมี message box ขึ้นมาถามว่า do you want to reset this game นะครับ ก็ถ้า reset ก็กด yes ได้เลยนะครับ ต่อมาเราจะมาใส่โค้ดที่เซลล์1กันนะครับ ทีนี้ก็ประกาศ my button ว่า จะเป็น button นะครับ ก็ประกาศตัวแปร xWin เป็นแบบ boolean ตั้งเป็นค่า false ไว้นะครับ ส่วน text turn นี่ก็คือตรง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ คือ ช่องนี้นั่นเองนะครับ ก็ ให้ใส่ action ให้มันก็คือ ใส่ เกมก็คือเกมคือที่เราประกาศไว้ตรงนี้นะครับ เกมเท่ากับ new AI tic tac toe นี่นะครับ ก็ dot function get attacker นะครับ ที่เราได้ประกาศไว้ใน class AI tic tac toe นี่นะครับ dot to string แล้วก็ turn ก็ถ้า ใครคลิกก็แล้วแต่ไม่ว่า x หรือ o ก็ มันจะมาขึ้น ให้นะครับว่า x คลิกก็คือ x turn o คลิกก็คือ o turn นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ใส่ดู ในกรณีที่ มีการชนะขึ้นมานะครับ ก็ ใส่ดู if ให้เด้ง message box ขึ้นมา ว่า win the game นะครับ ถ้าเกิดเป็น x ชนะก็ เป็น x win the game นะครับ ถ้า o ชนะก็เป็น o win the game นะครับ อันนี้ก็ ทั่วไปนะครับ ส่วนกรณีเสมอก็ให้ขึ้นว่า draw นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ reset button ก็ คือให้เป็นค่าว่างครับที่ปุ่ม ตั้งเมื่อกด reset ไปแล้ว ส่วน private void get index นี้ก็คือ ใช้ loop if ถ้า btn.name ไม่เท่ากับ btn reset ก็ให้ ctr ลบๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เปรียบเทียบค่านะครับ ถ้า index เท่ากับ ctr ก็คือ เป็นจริงก็ให้ ปุ่ม เป็นสีเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือสมมติถ้าเราเรียง O เรียงได้ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนหรือแนวทะแยงก็ให้เปลี่ยนเป็นสีเขียวนั่นนะครับ ทีนี้เราจะ มาดูผลลัพธ์กันนะครับ มาดูหน้าตาโปรแกรมว่ารันแล้วจะเป็นยังไง รันเราก็มากดที่ Start Debugging หรือ F5 ตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะขึ้นหน้า message box ขึ้นมาชื่อพร้อมตามที่เราตั้งไว้เลยนะครับ จะถามว่า do you want to attack first คือค่า default เป็น O นะครับ จะให้ O เริ่มก่อนไหมครับตอบ yes ไปO เริ่มก่อนเราก็ ลองเล่นดูนะครับ O X O X อันนี้เราจะลองให้ O ชนะด้วยการ แนวทะแยงนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี message box เด้งขึ้นมา บอกว่า O win the game นะครับ แล้วปุ่ม ฟอนต์ตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวตามที่เราตั้งไว้เลยนะครับ แล้วทีนี้มาดูตรง scoreboard นะครับ มันก็ O จะขึ้นเป็น1แล้วครับ ก็ในส่วนตรงนี้ก็ เล่นไป กี่ตาก็ได้นะครับ ก็ถ้าเกิด พอแค่นั้นก็ กด reset ได้เลยครับ เมื่อกด reset มันก็จะถามว่า do you want to reset this game คุณต้องการ reset เกมนี้ไหม ก็ตอบ yes มานะครับ มันก็จะเริ่มให้ใหม่นะครับ มันก็จะเริ่มนับศูนย์ใหม่ มันก็จะมาถามเลยครับว่า do you want attack first ถ้าตอบ no ไปนะครับ ลอง เลือกดูนะครับ ทีนี้เป็น x เริ่มก่อนแล้วนะครับ ก็โปรแกรมก็ มีประมาณนี้นะครับ ก็เป็น เกมที่ไว้เล่น คลายเครียดกันนะครับ ก็ ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ